สวัสดีค่ะ
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้เพิ่มแรง
มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน
อ้าว
Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
คุยกันดิคุยกัน
เฟดคนละฟ้ามาหากันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
ถือว่าหวยถือว่าวัน
มาหากันย่ำใด สิมุนอุ้ยปุ้ย ย่ำนั่นเลยค่ะ เอ้
โคตรไก่เลยวะ
ยแม่ แม่โมโอ้โหมีมีใส่ขาน้องอีกแล้วเพิ่มเพิ่มอย่าทำนะโมนะเพิ่ม อย่าทำน้องนะโมนะ มาหากันย่ำใดมุนอุ้ยปุ้ยย่ำนั้นอ้ออ้ออ้อบัดนี้สิขี้น้องเลยบัดนี้
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวไปขี่แน่
โอ้โห
แน่
โอ้โห
น้องก็ไม่ยอมหนีเลยนี่
เอ้ ยสิขี้น้องอะ อืมมาให้พี่ขี่ซะดีๆ
แน่แน่แน่
แน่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 
เอาเตะขึ้นเลย
เอ้
แน่
โยกกันเนอะครับพี่น้องนี่โยกกัน
แน
เอ้อย่าทำพี่อย่าทำน้องอย่าทำน้อง
่ ได้เพิ่ม
เอ้ พ่อพ่อ กรรมการอยู่กรรมการมีน้ำมือนี่ โอ้ยน้องนะโมเอ้ยถ้าพี่เพิ่มมาหาย่ำใดก็มาแกล้งน้องย่ำนั่น เดี๋ยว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 
เอาขี่คอมาเลยขี่คอมาเลยนะโม
เดี๋ยวแม่โมจะตีเอานะเพิ่มนะ
นะโมขี่คอเลย โอ้
นะโมขี่คอพี่เพิ่มเลยเร็วๆเราไม่กล้าปล่อยนะคะดูท่าแล้วชายเพิ่มจะดื้อเดี๋ยวจะทำน้องนะคะแม่แม่ ก็ save ไว้นะคะ save ไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ขาหลังขาหลัง
เฮ้ย เฮ้ยน้องไปไก่ย่ำใดเพิ่นสิใส่ขาน้องย่ำนั่น เออ
อ่า
เฟดคนละฟ้านี่ จักแม่นบ่ฮู้จักบ้านเพิ่นบ้านเขาได้เพิ่นนี่
อ้าว นโมกำลังจะสู้อ่ะอืม
ชายเพิ่มนะคะ ชายเพิ่มมาบ้านน้องนโมทีไรไม่เคยเกรงใจสถานที่เพิ่นเลย
อ๋อเนี่ยสร้างงานแล้วบอก
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
นะคะโอ้ยเพิ่นใจดีมากๆนะคะ น้องเจ้าของแม่ แม่มี ใจดีหลายๆมาย่ำใดเพิ่นก็สิให้หญ้ากินซุเสื้อเลยค่ะ
แน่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 สั่นหัวขึ้นเลยวะ น้ำโมหัวขึ้นเลยวะทักทายไหมทักทายกันไหม
ทักทายกันแล้วทักทายกันแล้ว
คุยกันอยู่คุยกันอยู่
อืม อย่ามาจับผมนะ
คุยกันอยู่
ผมกลัวพี่เพิ่มแล้ว
คุยกันอยู่ว่าเพิ่นสิลมมวยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
<laughs> น้องนโมนี่ นักมวยที่ไม่สู้
นี่ไงเป็นคอยคอยแก้เสื้อไปเลย
นโมน่ารักนะคะ
โอ้คอยแก้เสื้อ
ไม่เหมือนชายเพิ่มเด็กดื้อด้วยค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเขาไปหาพี่เพิ่มเนี่ยเตะย่ำใดกับบ่เศร้า
เฮ้ย แหมแก้เสื้อขึ้นไปเลยครับ
ขนาดพี่เพิ่มเตะได้กับบ่อ่อนซ่อนพี่เด้ อันนี้ก็สิแก้เสือกบ้าน
แหม
เอ้เอ้เอ้ อย่าทำพี่นะเพิ่มเอ้ยอย่าทำน้องเด้อเพิ่มเพิ่ม
อ่า เออ
ชายเพิ่ม
น้องเริ่มเตะแล้ว
โยกกันแล้วค่ะดูดูดูนะคะน้องนะโมพี่เฮ็ดแห้งปานใดก็สิหันดากให้พี่อยู่บ่เศร้าเลยเพิ่น เออบ่หันหน้าสู่เลยนักมวย นักมวยจากไหน
เอาแล้วมองต้องติดมุมแล้ว
เอ้าวันนี้เอ้าซน
ติดมุมแล้วเว้ยติดมุมแล้ว
เฮ้ย
เตะเลยเตะเลยเตะมัน
ซนกัน หันหลังให้
เอ้ยเพิ่ม
อ่ะพี่เพิ่มกับสิขี้เอ้าพี่เพิ่มกับสิขี้น้องฮะ
เอ้ ย
ฮะเพิ่มเพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องเงี้ยขั้นกันนะ
เดี๋ยวให้ผมโตก่อนพี่เพิ่มจะรู้สึก ตอนนี้ผมยอมพี่เพิ่มก่อน เดี๋ยวผมจะ
แต่วันนี้เดี๋ยวไป
เอาให้ผมโตก่อนพี่เพิ่มจะรู้ นะโมวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เพิ่มสิขี้น้องอย่างเดียวสันเดยวนี้แฮะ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 พ่อพ่อพ่อ
อ่า อ่า
<laughs> โยกกันนะคะโยกกัน
คืออะไรคมเขาจะได้หรือเว้ยเขาเป็นผู้ชายเลย
พี่เพิ่มไม่มีข้อกว้างที่จะ ที่สิเล่นยังสีเนาะค่ะแน่แน่โอ้เตะน้องอย่างเดียวเลยเพิ่นนี่ เป็นหยังคือดื้อเทลูกไส้นี่แม่เนาะ ลูกชายแม่โมนะคะนี่ตัวนี้บ่ดื้อเลย อืมมานี่ลูกมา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 หาแม่มาเอ้ยนะฮักนะคะนะฮัก
เพิ่มชื่อวะ
บอกว่ามากับมา โอ้ชายเพิ่มนี่ โอนโซนเลยน้ำโมหนี น้องน้ำโมหนีแล้วค่ะพี่น้อง บ่ไปไกลแล้วเพิ่มดื้อหลาย พี่เพิ่มดื้อหลายไปไกลบ่ไปไกลพี่เพิ่มเลย พี่เพิ่มนักเลงขาหลัง เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อย่าไปหาพี่ เฮ้ยเฮ้ยเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น
สงสัยสงสัย
อืม พี่เพิ่มบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว ดื้อคัก ถ้าถ้าปล่อยนี่คือสิคือสิโคมน้องอีหลีเด้ คันว่าปล่อยเสือกนี่โคมน้องเลยเด้นี่ แน่แน่พ่อถอยถอยพ่อถอยพ่อพ่อถอยถอย
อ่า โอ้
โอ้เพิ่มนี่จังเมน สุดยอดเลยนะคะ
จะเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีเลย
นี่น้องนะโมหนีพี่เพิ่มแล้ว อืมหายรางวัลแล้ว
นักมวยนักมวย
โอ้น้องนะโมใจดีมากๆเลยนะคะมาทีไรก็โยนยาให้กินสุเทือ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ มือหลังไปหาชายเพิ่มแน่เด้อ
โอ้สบายเนาะ
ตีไปทุเทาเลยตี
นักมากเลยนะหน้านักแล้วนะ
โอ้ยขอโทษน้องเดี๋ยวนี้เลยเพิ่มอืมได้ของกินแล้วขอโทษแล้ว โง่แล้วนะคะโง่โง่เพราะว่าได้มันแก้ว โง่น้องแล้ว ใจเพิ่มกินอย่างอร่อยนะคะ มันแก้ว กินแล้วก็ค่ายกินก็ท่านกล้ากลืนปันไหนเนาะค่ะ อืมอืมอืม มานี่ลูกมาเพิ่ม เพิ่มมาหาแม่มา ไม่ค่อยกินนะชอบกินกล้วยค่ะ
อาบน้ำหรือยังนี่อาบน้ำหรือยัง
อืมให้รางวัลให้รางวัล
หนาวเลยจะพาจะเพิ่มไปอาบน้ำสักหน่อย
เฟดคนละฟ้านี่คันหากันย่ำใดนี่มีแต่แกล้งน้องสุเทือเลยเพิ่น ต่อไปไม่พามาหาแล้วเด้อถ้าแกล้งน้องจังสีเด้อล่ะ นั่นล่ะเนาะ
ควบจะน้องเลย
อันนี้น้องนะโมนะคะนี่มือน้อยๆมือน้อยๆน้องนะโมบ่ดื้อ แต่ใส่เพิ่มนี่มุ่นอุ้ยปุ้ยหมด แน่แน่แน่แม่ทองคูณกับพ่อแม่ทองคูณ
เนี่ยเออคุณ
แล้วลูกชายสิบ่ดื้อจังไดแม่ก็ดื้อปานนี้
ท่านไงท่านไงเดี๋ยวไงคนนี้มันจะสุด
หนีเลยนะคะหนีไม่มาหาชายเพิ่มเลยเพิ่นย่านย่านพี่เพิ่มขี้หลัง เอ้ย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 ตกใจตกใจเอ้ยตกใจทั้งสองเลยวันนี้ ตกใจเสียงลม
ลมแรงครับลมแรง
ชายเพิ่มตกใจเสียงลมนะคะ นี่เราไม่กล้าปล่อยเชือกนะคะแม่แม่เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ปล่อยไม่ได้นะคะ
แต่เพิ่มแรงครับ
ชายเพิ่มสิไป สิไปตีน้องฉันได้เพิ่นนี่
อันนี้ใช้เพิ่มได้เจ็ดเดือนแล้วนะครับ
หึ
นโมได้กี่เดือนแล้วครับ
หึ หึ อย่าไปหาพี่เพิ่มนะละพี่เพิ่มสิขี้หลังหนูเด้
ฮะ ก็
อะไรอย่าไปหาพี่เพิ่มด้วยลูก อืมอย่าแต่ว่าพี่เฮ็ดแห้งโพด นี่เลยนะคะแม่แม่ <laughs> รู้ตัวนะคะว่ารู้ตัว
เดี๋ยวเพิ่มไปจับแม่เขาใช่ไหม
ระวังเมเขาในเด้อพ่อระวังเมเขาใน ตี แม่หมูก็ใจดีนะคะแม่ทองคูณก็ใจดีบ่เฮ็ดสร้างน้ำกัน น้องนโมบ่ไปหาชายเพิ่มเลย
ไปทักทายแม่แล้ว
ย่านย่าน ย่านพี่เพิ่ม
ชายเพิ่มจะยึดแม่แล้ว
เน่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 เห็นเห็นน้องน้ำมูย่ำได้เวไม่เลยเฮ้อีกขาอีกได้ฮะนี่เฮ้เฮ้
อันนี้เป็น
สิเอาขาเตะน้องอีกได้บัดนี้
เจ้าตัวนี้มันบอก
หึ น้องบ่สู้นะคะนี่บ่เอาหน้าสู้สิหันหลังใส่อย่างเดียวโอ้ภาพนี้น่ารักนะคะแม่แม่โอ้ยฮักกันแล้วฮักกันแล้ว ฮักกันแล้วโอ้ยน้องน้ำมูพี่ขอโทษด้วยล่ะพี่ขอโทษ เออ
มันคือปลาลูกโป่งเลย
พี่ขอโทษด้วยล่ะเท่ากันแล้วนะคะพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยหันหลังเลยค่ะนี่
น้องโมบอกว่าเดี๋ยวไม่ให้กินมันแก้วเลย
เอ้ยเอ้
หาแม่แม่เพิ่นแล้วบัดนี้หาแม่พี่เพิ่มแล้วพี่เพิ่มหวงแม่แล้วบัดนี้
ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พมบัดนี้เอ้าหันหน้าหันหลังเลยค่ะนี่
หาแม่ข่อยว่าซั่น
เฮ้ยเฮ้ย แม่ก็ฮักแม่ก็ถามกัน ลูกชายเจ้าดื้อแฮงเนาะแม่ทองคูณ
มา
ลูกชายเจ้านี่ <laughs> แม่โม่ก็ถาม โอ้ดื้อแฮงชายเพิ่ม
โอ้ยแม่ข่อยอยู่ไสนะโม่วะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่ข่อยดีแม่ข่อยดีว่า
เริ่มดีกันแล้วเริ่มดีกันแล้ว
เอ้ยเอ้ยมักกันแล้วบัดนี้
เริ่มแล้วเริ่มอารมณ์ดีแล้วค่ะพี่เพิ่ม
เริ่มดีกันแล้ว
เพิ่นได้แกล้งน้องแล้วเด้บัดนี้สะใจเพิ่นแล้ว
เฮ็ดน้องได้ลูกอันน้องหันตะหลังให้โอ้ย ใจหายน้ำน้ำโม่เด้ค่ะบัดนี้
อะไรอย่าเฮ็ดน้องเด้อพ่อเบิ่งเด้อพ่อเวลาขึ้นปุ๊บเอาออกเลย ย่านขึ้นน้องน้องตัวน้อย
นะครับโอ้พี่เพิ่มพี่เพิ่มสูงกว่าน้องน้ำโม่น้อยนึงค่ะ
เอาเอาอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว เอาคุยกันแล้วคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
เจ็ดเดือนกับสี่เดือนใช่ไหมคะนี่
จ้าสี่เดือนกว่าๆค่ะนี่
เออสี่เดือนกว่าๆกับเจ็ดเดือนนะคะกับเจ็ดเดือน
คุยกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยขาคน
เอ้ยฮักกันแล้วฮักกันแล้ว
โอ้ย
ขอโทษว่าซั่น
อายบ่เฮ็ดแล้วล่ะล่ะมาเล่นน้ำกันมา
มาเรียนให้หน่อยมา
เจ้าคือแห้งแท้พี่เพิ่ม
เฟดคนละฝามาหากันยามใดนี่ มุนอุ้ยปุ้ยยามนั้นมาพี่มามาพี่
โม่นี่บ่รู้จักกินอีหยังทีเลยดีซื่อ
มาหากันยามใดนี่ ชายเพิ่มนี่ตีน้องยามนั้นเอาโลด
เริ่มดีกัน
เฮ้ยมักกันแล้ว
เพิ่มพระโตเป็นหนุ่มแห้งเนาะมือมือเขาแหม
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวใหญ่
ชายเพิ่มเป็นเป็นพันธุ์ที่ใหญ่พันธุ์ใหญ่ พอเบิดพอเบิดเขาสวยสูงนะคะแน่แน่แน่พ่อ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 หนีพ่อพ่อหนีพ่อโอ้โห
แห
น้ำโม่นี่
โอ้บ่ไหวเลยค่ะชายเพิ่มบ่ไหวเลย
โอ้ยเป็นโครงกันเลยอุ้ยแม่สมคุณ
ดีซะเหลือเกิน
โอ้โหแม่สมคุณ
อืม
น้ำโมนี้ใจดีซะเหลือเกิน
อย่าเล่นบ้านชายบ้านเพิ่น อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้า
หาพี่ได้แล้วเต็มคนละเจ๋ละมุมเลยไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจ
หาพี่เพิ่มเร็วเร็ว
ให้ครอบครัวน้องเพิ่มพูนได้ด้วยจ้า
เอาคุยกันที่คุยกันคุยกันคุยกันจับมือกันเออจับมือกัน
ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะขอบคุณน้องแสนน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการ
จับมือกันจับมือกันแล้ว แหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขาล้างเลยเนาะ
อันน้ำมัน
ไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ
ถ้าได้กับมักเลย
โอ้ไปกินมัมดีกว่าเฮ้ยลำคาญพี่เพิ่มแล้ว
สวัสดีจ้า